ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมา กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้ขออนุญาตส่งการบ้านค่ะ ชื่อแอลค่ะณปภารัตนวงศาค่ะเป็นนักศึกษาระยะปริญญาตรีของสถาบันวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีค่ะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่ห้าค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งการบ้านเรื่อง พอดีมีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ คือเมื่อสามวันก่อนนะคะมีมีปัญหาตรงที่ว่าตอนที่กำลังออกกำลังกาย โยคะ กายบริหารกับพี่น้องจิตอาสาตอนเช้าอะค่ะตอนสี่โมงครึ่งอะค่ะ มีอาการหัวใจเต้นแรงและก็เร็วและก็มีเต้นผิดจังหวะด้วยค่ะอาการนี้เคยเป็นค่ะก่อนหน้านี้เคยมีอาการแบบนี้แต่สามารถที่จะกดจุดหัวใจและเยื่อเยื่อหุ้มหัวใจและมันก็จะหายภายในหนึ่งถึงสองนาทีอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ครั้งนี้ค่ะมันเริ่มเป็นตั้งแต่เริ่มเริ่มเข้าโยคะของท่านอาจารย์นะคะ มันก็เป็นมาเรื่อยๆค่ะตอนคือที่แก้ตัวเองก็คือ อ่าก็ก็ถามตัวเองเหมือนกันนะคะว่าตัวเองกลัวไหม ก็คือถามว่าตัวเองกลัวไหมกลัวตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมันมีมาตอบนะคะน้องน้องออนว่าไม่กลัวค่ะเรื่องกลัวตายไม่กลัวเพราะตอนนี้ได้มาบำเพ็ญที่ภูผาฟ้าน้ำแล้วได้มาอยู่กับท่านอาจารย์หมอเขียวได้มาอยู่กับสัตบุรุษสัตบุรุษมูมิตรดีค่ะแล้วรู้สึกว่าในในส่วนของคือเรารู้สึกว่าเราเราเห็นอาการที่พี่น้องจิตอาสาของเราที่ที่ที่ท่านเสียชีวิตนะคะแล้วสามารถที่จะมาจัดงานศพที่ภูผาฟ้าน้ำและเป็นเป็นการจัดงานศพที่เรียบง่ายและรู้สึกว่ามันไม่เบียดเบียนชีวิตใดๆเลยค่ะรู้สึกตัวเองก็ชอบในส่วนตัวนี้คือรู้สึกว่าตัวเองใฝ่หาที่จะมาอยู่ในส่วนตรงนี้แล้วก็ถ้าสมมติถ้าเราตายที่นี่เราคิดว่าเราจะเราจะยินดีอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ระหว่างที่ระหว่างที่ระหว่างที่ออกกำลังกายค่ะก็สามารถที่จะกดจุดโยคะกดจุดหัวใจกับเยื่อหุ้มหัวใจไปด้วยค่ะแต่อาการมันไม่ดีขึ้นค่ะครั้งนี้มัน มันเป็นมาเรื่อยๆจนถึงท่านอนนะคะพอท่านอนก็คือก็นอนลงไปคือคือมันหัวใจมันเต้นจนแบบ อ่าตอนนั้นอ่ะก็มีน้องน้องน้องเขียวน้องพยาบาลค่ะเขาออกกำลังกายด้วยค่ะก็คือบอกน้องเขาบอกว่ามีอาการหัวใจเต้นเร็วแล้วก็ผิดจังหวะค่ะน้องเขาก็มาคำคือชีพจรอ่ะปกติเราจะจับที่คอใช่ไหมคะหรือจับที่ข้อมือค่ะแต่ครั้งนี้ไม่ต้องจับที่ไหนเลยค่ะน้องออนสามารถที่จะจับที่ท้องของพี่แอลได้เลยค่ะแล้วมันเต้นแบบ เต้นแบบแรงแล้วก็เร็วแล้วก็ผิดจังหวะมันชัดเจนมากคือประมาณสักร้อยยี่สิบหรือร้อยสามสิบครั้งต่อนาทีตัวเองอ่ะรู้ว่าค่ะว่าถ้ามีอาการแบบนี้ขึ้นไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะมีอาการหยุดหายใจตามมาเลยประมาณนั้นคือเรารู้มากไงคะเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเออโอเคถ้ามันจะเกิดอะไรก็ขอขอให้มันเกิดขึ้นมาแล้วกันแล้วก็ไประลึกถึงว่า เราอ่ะกินสัตว์มาเยอะค่ะน้องออนก็คือเรากินมามากอ่ะก่อนหน้านี้เบียดเบียนมาเยอะมากค่ะเราก็เห็นว่าสัตว์ทุกตัวก่อนที่เขาจะเราจะ เขาตายอ่ะเขาตายทุกตัวเขาคงจะกลัวจะทุกข์ทรมานเหมือนกับที่เราเราเป็นอย่างนี้แหละ คืออาการตรงนี้มามาให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่า สัตว์มันเป็นเหมือนกับเหมือนกับ ที่เขาเป็นยังไงเราเป็นอย่างนั้นเลยค่ะเรากลัวตายยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะก็มาสำนึกผิดยอมรับผิดขอโทษขออโหสิกรรมค่ะแล้วก็หยุดทำในสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็คือพอสักพักหนึ่งได้คุยกับน้องพยาบาลนะคะอาการความเร็วและความแรงมันค่อยๆลดลงมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนตอนแรกอะน้องบอกว่าให้นอนพักแต่สักพักหนึ่งอะค่ะพี่แอลก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมคือไปทำฐานงานปกติของตัวเองได้ค่ะก็ขอเล่าของตัวเองให้ฟังประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่แอลเออ เรานี่ก็เนาะในแพทย์วิถีธรรมเกิดอะไรขึ้นนี่ถามใจตัวเองก่อนเลยเนาะกลัวไหม เป็นคำถามแรกเลยนะ กลัวไหม พอได้คำตอบว่าไม่กลัวแล้วต่อไปก็คือเราก็ปรับเท่าที่เราจะปรับได้ใช่ไหมคะในเหตุการณ์นั้น ค่ะ ทีนี้พี่แอลก็พอดีเป็นพยาบาลด้วยก็รู้รู้เยอะนะบางทีบางทีรู้มากก็กลัวมากนะเปล่าพี่แอล อ่อนนี่ไม่รู้อาจจะมันจะไม่กลัวแล้ว แต่ก็ดีตรงที่ว่าเราได้มาปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็ได้ รู้วิธีวางร่างวางขันธ์ของเราอยู่แล้วนะคะไม่กลัวตายกันอยู่แล้ว ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ก็อนุโมทนาค่ะพี่แอลตอนนี้ก็คือ ดีแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้
ดีแล้วค่ะ
เป็นเพราะอะไรคะรับพักผ่อนน้อยเหรอคะ
ต้องมัน ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะตอนนี้ก็คือพยายามหาสาเหตุอยู่เหมือนกันค่ะน้องออนว่ามันเกิดจากอะไรแต่ตอนนี้ก็มีนะคะมีอาการที่แบบหัวใจจะเต้นเร็วและแรงค่ะตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามันก็มาให้เรียนรู้ว่าต้องมาฝึกเรื่องลมหายใจอ่ะเพิ่มขึ้นค่ะก็คือต้องมาลมหายใจในการฝึกลมหายใจให้ยาวแล้วก็แบบให้เข้ายาวหรือออกยาวอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่กับสมาธิเยอะๆค่ะตอนนี้ยังมีค่ะไม่ใช่ว่ามันมันไม่มีมันหายไปเลยแต่ตอนนี้ก็ยังมีเป็นช่วงๆอะค่ะแต่เราก็ต้องมาอยู่กับลมหายใจตัวเองว่า เอ่อ ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าแต่ก่อนหน้านี้ค่ะเคยตรวจหัวใจก็ปกตินะคะไม่มีปัญหาในส่วนตรงนี้ค่ะน่าจะเรื่องเรื่องปรับสมดุลยังไม่ดีหรือหรือมันมาให้เราทดสอบว่าเรากลัวในส่วนตรงนี้หรือเปล่าเรากลัวตายหรือเปล่าวันก่อนมีปัญหาเรื่องเวียนหัวก็โอเคแก้เรื่องเวียนหัวไปได้แล้วตอนนี้มาทดสอบเรื่องเรื่องหัวใจอีกค่ะน้องออน
อืม
มันมาทดสอบเป็นเรื่องๆเป็นช่วงๆค่ะให้เราได้เรียนรู้ค่ะแล้วเราเราสามารถที่จะแก้ได้หรือเปล่าพี่ว่ามันก็โชคดีนะคะน้องออนที่ให้เราได้ได้มาแก้ไขในส่วนตรงนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะค่ะ
ออนว่า
แต่ตอนนี้ก็สามารถจะช่วยงานได้ค่ะ
ออนว่าเป็นเพราะว่าไปอยู่ในแดนบุญนะคะเขาก็เลยให้มา <laughs> ให้อะไรที่เป็นกุศลของเราที่จะได้รับได้เรียนรู้นะคะเขาก็เลยมาให้ได้เรียนรู้ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่แอล ค่ะใจที่ไม่ทุกข์มีสำคัญที่สุดเนาะค่ะสาธุค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่มาเล่าผลของการปฏิบัติที่ทุกคนก็ปรารถนาแบบนี้แหละค่ะ เมื่อมีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นในร่างกาย แล้วสติเรายังมี แล้วเราพอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่อะค่ะ พอใจกับสภาพที่จะไปยังไงก็ไม่รู้แหละ
อืม
แต่ก็พอใจได้อะค่ะ ซึ่งพื้นฐานตรงนี้ค่ะ ก็คือมันคือการพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ อย่างพี่แอ๋วพอใจที่จะอยู่ที่ภูผา อยู่จุดนี้ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกคำตอบที่เขาลวงหลอกถามมาเนี่ย เราก็ตอบได้มันก็เลยจบนะคะ <laughs> มันก็เลยไม่ดิ้นรนสักเรื่องนึงนะคะ
อืม
มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่เราแต่ละคนเนี่ยค่ะ ที่จะได้ถามตัวเองเกี่ยวกับทุกเรื่องอะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาที่ตอนที่เราเกิดเหตุการณ์พวกนี้ อะไรจะมาถามเรากิเลสจะพาเรา <laughs> ลวงให้เราหลงไปทางไหน มาถามเราจนช่วงเราอ่อนแอเนี่ยเราจะสติน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแต่ละวันเนี่ยเราได้ฝึกเนาะ ฝึกถามตัวเองว่ามีอะไร ที่เรายังไม่สุขอยู่ไหม ยังห่วงอยู่ไหม ยังนู่นยังนี่อยู่ไหมเนี่ย มันจะทำให้ณวันหนึ่งที่เราจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะไปอย่างดีที่สุด อยู่อย่างดีที่สุดใช่ไหมคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะพี่
ค่ะช่วงนี้นะคะทางภูผามีใครจะส่งการบ้านอีกไหมคะพี่แอ๋วไม่มีแล้วใช่ไหมคะค่ะอนุโมทนาค่ะค่ะพี่น้องคะช่วงนี้เรายังมีเวลาอยู่นะคะเรามีเวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีค่ะถ้าพี่น้องนะคะต้องการที่จะส่งการบ้านก็เชิญได้เลยนะคะก็ในเรื่องของที่พี่น้องมาส่งการบ้านในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่พี่น้องได้ไปประสบมาแล้วก็มาแบ่งปันเป็นเรื่องที่มีคุณค่ามากเลยนะคะอย่างเรื่องของพี่เอ๋เมื่อกี้นี่ก็เป็นเรื่องที่การวางร่างวางขันธ์นะคะซึ่งในทางแพทย์วิถีธรรมของเรามีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเป็นหนังสือวางร่างวางขันธ์การวางร่างวางขันเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เฉพาะเวลาเจ็บป่วยนะคะเราสามารถที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้แม้ตอนที่เรายังไม่เจ็บป่วยก็อ่านได้นะคะเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับการที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางร่างวางขันธ์เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ตรวจสอบความกลัวกังวลหวั่นไหวในใจของเราอะค่ะว่า จริงๆแล้วในที่สุดนะคะ ทุกคนก็ต้องจาก โลกนี้ไปนะคะ แต่เราจะตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นความกลัวกังวลที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา ทุกข์ยากเนี่ยนะคะมันมันยังมีอยู่ไหมเราก็ได้มาตรวจสอบเนาะ สำหรับ คนที่ยังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ลอง search เข้าไปอ่านได้นะคะที่ morkeaw.net นะคะ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ฟรีหรือว่าจะไป หาซื้อได้จากที่สวนป่านาบุญต่างๆหรือแพทย์วิถีธรรมนะคะตลาด ตลาดแพทย์วิถีธรรมนะคะ ค่ะในช่วงนี้ไม่มีพี่น้องท่านใดจะส่งการบ้านใช่ไหมคะเรายังมีเวลาอยู่นะคะพี่น้องสามารถที่จะ ยกมือส่งการบ้านได้นะคะตอนนี้มีพี่น้องของเรานะคะจะส่งการบ้านแล้วค่ะ น้องอานะคะพวงเพนค่ะเชิญค่ะ ได้คิวทองเลยนะคะ